สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆครับ วันนี้มาพบกับผมนะฮะยามเย็นวันนี้พี่นะฮะโอ้โหวันนี้มาช้าเนี่ยเพิ่งรอพระถึงพี่ วันนี้นะครับมีรุ่นรวยอ่ารวยไม่ยั้งนะครับนะเป็นนะพระปิดตานะครับนะนี่ฮะของหลวงพ่อเงินนะครับที่ได้เมตตาพุทธาภิเษกนะฮะโดยหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทและก็หลวงปู่เวิร์นนะครับนะนี่ฮะปู่ นี่ฮะอธิษฐานปลุกเสกนะฮะนี่ นะครับและรุ่นนี้นะครับที่สำคัญนะครับนะเป็นรุ่นยอดนิยมมากนะครับตอนนะตอนนี้นะมีพี่ๆขอมาบอกว่าหามาให้หน่อยนะครับหามาให้หน่อยวันนี้น้องจัดมาให้แล้วนะครับนะวันนี้มาแบ่งปันยี่สิบองค์ยี่สิบรายการนะฮะหากชอบถูกใจกันไหนพี่นะสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรที่ผมขึ้นไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมรายการที่หนึ่งกันเลยครับพี่ชายครับเดี๋ยวมาแกะชมพร้อมๆกันได้เลยนะครับมาลุยกันครับพี่ รายการที่หนึ่งครับนะฮะขออนุญาตแกะนะครับ นี่ฮะ กรรไกรผมไปไหนเอ่ยนะครับแป๊บนึงนะพี่นะ นี่ฮะ รายการที่หนึ่งนะครับขออนุญาตเอาไกลแป๊บนะพี่นะ นี่ฮะ รายการที่หนึ่งนะครับน้องขออนุญาตเปิดนะครับนะที่หลวงปู่เวิร์นถามหลวงปู่เวิร์นนี่ดังมากนะปู่เวิร์นดังมากนะที่หลวงปู่บอกว่าถ้าปีหน้าใครอยากรวยให้ไปหาหลวงปู่เวิร์นนะครับนี่ฮะ องค์นี้เลยนะครับรูปพุทธาภิเษกกับ กับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับท่านพ่อเงินนะฮะหลวงพ่อเงินวัด นี่ฮะ หลวงพ่อเงินเตวชโมโอ้โหพี่รายการที่สวยจริง นะครับนะฮะรายการที่สวยจริงนะฮะและรุ่นนี้ฮะที่สำคัญนะวัดจัดสร้างเลยนะพี่นี่วัดจัดสร้างนะครับนะนี่ นี่ฮะสร้างร้อยเก้าหลังพี่เปิดออกมาครับรายการนี้ รายการนี้เป็นรายการที่ห้าสิบเจ็ดนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะ รายการที่ห้าสิบเจ็ดนะครับเปิดนี่ครับมีรายการมาให้นี่นะฮะ รายการที่ห้าสิบเจ็ดนะครับเดี๋ยวผมดูให้นะ เดี๋ยวผมทำฉากฉากหลังแป๊บนะครับ นี่ฮะ ทำฉากหลังให้พี่แป๊บนึงครับ นี่ฮะ องค์นี้นะฮะรายการที่ห้าสิบเจ็ดนะครับเป็นรายการเนื้อว่าน อ่าร้อยแปดกำไลทองคู่ครับนะเนื้อว่านอาถรรพ์ร้อยแปดกำไลทองคู่นะครับ เลข code number ครับโอ้โหเลข code number ฮะ รายการนี้เลข code number นะฮะผมเอากล้องไปนะพี่นะ รายการนี้เลข code number พี่ หกแปดครับนะฮะเลข code number หกแปดครับ นะครับนะกำไลกำไล กำไลนะพี่นะกำไลทองคู่นี่ฮะ โอ้โหสวยๆกันเลยครับรายการนี้นะฮะ เปิดแบ่งปันนะฮะพี่น้องที่สามร้อยนะฮะ ขอแบ่งปันที่น้องที่สามร้อยบาทนะครับรายการนี้เอสเอ้ยกำไลทองคู่ผมขอสามร้อยห้าสิบนะฮะ สามร้อยห้าสิบบาทพี่ชายรายการที่หนึ่งนะฮะ ต่อมารายการที่สองครับ รายการที่สองนะฮะขออนุญาตเปิดต่อพี่โอ้โหรายการที่สองครับ รายการที่สองเปิดมาเป็นรายการที่ไหนพี่นะรายการที่สองนะฮะ องค์ที่สองเดี๋ยวผมดูให้นะฮะ องค์ที่สอง เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ จะได้ดูรู้เนื้อด้วยนะวะได้ดูเนื้อ รายการนี้ฮะเป็นรายการเนื้อ two-tone นะฮะนี่ฮะ เนื้อ two-tone นี่ฮะ เนื้อปัด two-tone นี่ครับรายการนี้ เลขคนเบอร์หกแปดนะครับเลขคนเบอร์หกแปดพี่รายการนี้นะครับผมขอที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับน้องขอที่สองร้อยห้าสิบบาทนะพี่รายการที่สามนะครับเอ้ยรายการที่สองนะครับขอสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่สามครับพี่ชายนะฮะ รายการที่สามครับมาเปิดกันต่อครับ รายการที่สามครับโอ้โห รายการนี้เปิดมาเป็นเนื้อ รายการที่สี่สิบหกครับ เนี่ยองค์ที่สามนะครับเป็น เนื้อผงธูปรวมมวลสารคาบเบ้านะฮะหลังลุ้นตะกรุดเงินสิบเก้า สิบเก้าทอง ยี่สิบเก้านาคสามเก้านะครับเดี๋ยวมาลุ้นตะกรุดกันฮะว่ามีไหม เลขคนเบอร์หนึ่งศูนย์ศูนย์ลุ้นตะกรุดครับโอ้โหรายการนี้ฮะ รายการนี้ครับ เป็นตะกรุดนาคนะครับนะจัดสร้างสามสิบเก้าองค์พี่เลขคนเบอร์หนึ่งศูนย์ศูนย์ครับ นะฮะนี่ตะกรุดนะฝั่งตะกรุดด้านหลังด้วยนะครับองค์นี้ นะฮะองค์นี้ตะกรุดนาคนะครับขอที่สองร้อย ห้าสิบบาทครับรายการที่สามครับต่อมารายการที่สี่ครับพี่ชายครับมาลุยกันต่อครับ รายการที่สี่นะฮะ แป๊บนะพี่ชายนะฮะรายการที่สี่ครับ โอ้สวยจริงนะพี่สวยจริงนะครับ รายการที่สี่เปิดออกมาครับพี่ชายนะครับรายการที่สี่เลขค้นเบอร์แปดเจ็ดนะครับ รายการที่เลขค้นเบอร์แปดเจ็ดนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดูแป๊บนึงนะ รายการที่สี่สิบเก้านะครับ สี่สิบเก้าเป็นเนื้อ เนื้อแดงชั้นหมากครับนะ เนื้อแดงชั้นหมากครับรายการนี้ นี่ฮะ เนื้อแดงชั้นหมากครับ สวยๆเลยครับนะรายการที่สี่พี่รายการนี้ขอสองร้อยห้าสิบบาทครับนะฮะขอสองร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่สี่นะฮะต่อมาเป็นรายการที่ห้าครับพี่ชาย รายการที่ห้าครับมาเปิดกันต่อลุยกันต่อครับ รายการที่ห้าเปิดออกมาครับเป็นรายการที่ห้าสิบสองครับนี่ฮะรายการนี้ครับเป็นเนื้อ เดี๋ยวผมอ่านให้ดูนะโอ้โหฝั่งตะกรุดอะไรพี่ รายการนี้ครับเป็นเนื้อน้ำตาลว่านนะฮะรวมมวลสารคราบเบ้าครับโอ้โห นะฮะเลข ตะกรุดเงินนะพี่นะตะกรุดเงินนะ นี่ฮะเลขค้นเบอร์สามห้าฮะตะกรุดเงินนะฮะจัดสร้างน้อยมากนะครับตะกรุดเงินจัดสร้างเพียงแค่ อ่าสิบเก้าดอกนะสิบเก้าองค์เองพี่โอ้โห นะฮะตะกรุดเงินผมขอสามร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่ห้านะครับผมขอสามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่ห้าครับตะกรุดเงินนะฮะ ต่อมาพี่ชายรายการต่อไปครับเป็นรายการที่หกครับ นะฮะมีพี่ๆขอเข้ามาครับนะขอมาได้พี่นะครับอยากให้หารุ่นไหนมาให้เล่นนะฮะขอมาได้เลยครับนะยังไงก็จะฝากพี่ๆนะพี่นะฝากกดไลค์กดกดติดตามน้องมาด้วยนะครับยังไงขอบคุณทุก แรงกำลังใจที่อุดหนุนน้องนะครับนะเปิดมากันต่อพี่รายการที่องค์ที่หกนะครับเปิดออกมาเป็นเนื้อจินดามณีฝังตะกรุดเงินครับโอ้โห นี่ฮะ เนื้อจินดามณีฝังตะกรุดเงินครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งหนึ่งด้วยครับ รายการนี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดเลขโค้ดเบอร์สิบเอ็ดครับนี่ นี่ฮะ รายการที่สิบเอ็ดนะฮะฝังตะกรุดเงินด้วยครับโอ้โห นะฮะจัดสร้างน้อยด้วยพี่นี่ครับฝังตะกรุดเงินเนื้อจินดามณีเลขโค้ดเบอร์หมายเลขเบิ้ลนะครับรายการนี้ผมต้องขอที่สี่ร้อยบาทนะครับเนื้อจินดามณีครับรายการที่หกนะฮะสวยมากนะครับเป็น เป็นพระผงที่เป็นรูปหล่อนะฮะสวยมากนะครับต่อมาเป็นรายการที่เจ็ดครับพี่ๆนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่เจ็ดนะครับ ขออนุญาตนะครับเปิดเลยนะครับ รายการที่เจ็ดนะครับเปิดออกมาครับปั๊บโอ้โห งามมาแล้วรายการนี้เป็นรายการที่ เจ็ดสิบหกครับโอ้โห ทำไมเต็มกราฟขนาดนี้เจ็ดสิบหก เอาแล้วครับรายการเด็ดมาแล้วครับรายการที่เจ็ดสิบหกครับ นะฮะโอ้โห เป็นรายการพิเศษนี่หว่าพี่นี่ฮะ เจ็ดสิบหกครับเป็นรายการรุ่นพิเศษครับนะเนื้อกระเบื้องกระเบื้องโบสถ์นะครับโอ้โห กำไลทองกายสิทธิ์นะฮะแจ้งนี่ฮะ กำไรเงินคู่ผงปิดทองคำแท้โอ้ กำไรเงินคู่แข้งสะดือเงิน กำไรเงินคู่สะดือนะจัดสร้างสิบเก้าองค์พี่โอ้โห รายการนี้จัดสร้างสิบเก้าองค์เลขคนเบอร์หกสี่ครับ นี่ฮะรายการนี้เป็นกระเบื้องโบสถ์นะครับโอ้โหพี่ สุดจัดนะครับรายการนี้ครับเป็นรายการเซอร์ไพรส์อีกแล้วครับอีกหนึ่งองค์ครับพี่นะครับรายการเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งองค์องค์นี้ผมขอเบาๆพี่ห้าร้อยบาทนะฮะห้าร้อยบาทพี่เอาไปบูชากันได้เลยสวยๆอย่างนี้นะครับรายการที่เจ็ดนะครับขอห้าร้อยบาทครับพี่ชายนะครับ ต่อมาดูกันต่อพี่รายการที่แปดนะครับรายการที่แปดมาดูกันต่อครับ รายการที่แปดเปิดออกมาครับนะฮะโอ้โหองค์ที่แปดเปิดมาเป็นรายการที่ยี่สิบหกนะฮะ รายการที่ยี่สิบหกนะครับเปิดมาเป็นเนื้อ ผงยาว่านผงแตกโรยผงทองครับ โอ้โห ผงยาว่านนะครับรายการนี้นะฮะยาว่านผงแตกโรยผงทองครับโอ้โห คลาสสิกนะฮะรายการนี้เจ็ดศูนย์นี่ครับนี่ฮะรายการที่คนเบอร์เจ็ดศูนย์นะครับขอแบ่งปันพี่น้องในเบาๆนะฮะ ขอแบ่งปันพี่น้องที่สองร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่แปดครับ ต่อมารายการที่เก้าครับไปกันต่อลุยกันต่อครับ นะครับมาแกะกันต่อนะครับองค์ที่เก้าครับพี่ชายนะครับ นะฮะองค์ที่เก้าเปิดมาครับโอ้โหรายการนี้พี่ นะฮะรายการที่ห้าสิบหกนะฮะ รายการที่ห้าสิบหกนะครับ เป็นรายการเนื้ออาถรรพ์ร้อยแปดกำไรเงินคู่ครับ นี่ฮะกำไรเงินคู่ครับพี่สวยๆกันเลยนี่ครับ นะฮะผมขอเปิดแบ่งปันนะครับที่สามร้อยห้าสิบบาทนะฮะเอ้ยขอสี่ร้อยพี่ นะฮะแต่วันนี้ขอสามห้า <laughs> งวนหมดเลยพี่โอเคสามห้าแล้วกันครับแบ่งปันพี่น้องกันไปบ้างนะครับต่อมาพี่รายการที่สิบ รายการสิบโทษทีพี่มีคนโทรมาผมชะงักไปเลย นะครับโอเคพี่รายการที่สิบนะฮะรุ่นนี้ผมไม่ได้ยกลังมานะพี่นะแต่ก็ขอปิดเขามามาแบ่งปันพี่น้องนะฮะไม่ได้ยกลังมาแต่ได้ซีนเดิมมาครับยี่สิบองค์นะฮะ นะฮะมาแบ่งปันพี่น้องพี่น้องอยากให้อยากอยากได้กันนะสวยนะถือว่าสวยเลยพี่รายการนี้เปิดมาครับ รายการนี้เป็นรายการที่แปดนะครับขออนุญาตดูนะฮะองค์นี้สวยนะเหมือนตะกรุดทองคำเลยเหมือนตะกรุดทองพระบาทหรือว่าทองคำ รายการนี้รายการที่แปดนะครับสวยมากแป๊บนึงพี่นะ รายการที่แปดครับ อุ้ยเนื้อมหาศิลา ทองอัคคีตะกรุดทองคำครับโอ้โห ตะกรุดทองคำออกเฉยเลยพี่มาหาแล้วโอ้โหทองคอจริงด้วยครับนะฮะตะกรุดทองคำจริงด้วยพี่เลขโค้ดเบอร์หนึ่งศูนย์ครับ รายการที่เลขโค้ดเบอร์หนึ่งศูนย์ครับพี่โอ้โหทองทองคำมาเฉย ทองคำมาเฉยเลยครับพี่ นะฮะ รายการนี้เนื้อทองคำมาเฉยเลยครับโอ้โห ตะกรุดทองคำมาเฉยเลยนะต่อทอคอครับนะรายการนี้ผมขอแล้วกันพี่ชายนะฮะผมขอแล้วกันขอหนึ่งพันห้าร้อยบาท ขอหนึ่งพันห้าร้อยผมบาทผมปิดให้เลยครับนะจัดไปพี่นะรายการที่สิบนะครับ โอ้โหสิบรายการเจ็ดเดือดเลยครับพี่นะครับเรามาดูกันต่อพี่รายการถัดไปครับนะฮะเป็นรายการที่ สิบเอ็ดครับโอ้โห นะฮะรายการสิบเอ็ดเปิดออกมาครับ นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตดูนะฮะเปิดออกมาครับเป็นเนื้อ น้ำตาลจินดามณีพี่แบงค์เสกเอ้ยมีแบงค์เสกอ๋อผมเพิ่งเห็นนะฮะ นี่ฮะมีแบงค์เสกด้วยนะครับรายการนี้พี่ อ๋อเลขโค้ดเบอร์ครับเก้าสามครับโอ้โหเลขโค้ดเบอร์เก้าสามนะฮะ ฝั่งแบงค์เสกครับรายการนี้นะฮะขอแบ่งปันพี่น้องนะฮะที่สามร้อยบาทนะครับแบงค์เสกนะครับน้องขอที่สามร้อยนะฮะต่อมารายการที่สิบสองครับ รายการที่สิบสองครับขออนุญาตเปิดออกมาครับนะฮะเป็นรายการที่ เก้าสิบนะฮะ รายการที่เก้าสิบนะครับเลขค้นเบอร์เก้าสี่ นะฮะองค์ อันนี้พี่นะผมเช็คให้นะครับรายการที่เก้าสิบเป็นเนื้ออะไรเอ่ย แบบนะ รายการที่เก้าสิบเป็นเนื้อ ดินเผาก้นอุดผงอ๋อนี่ไงผมไม่สังเกตนะฮะเป็นเนื้อดินเผาก้นอุดผงนะครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องที่สองร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่สิบสองนะครับนี่ฮะ ต่อมารายการที่สิบสี่ครับ รายการที่สิบสามครับเมื่อกี้สิบสองนะรายการที่สิบสามครับมาเปิดกันต่อนะครับพี่ๆรายการที่สิบสามโอ้โห เฮ้ย เลขค้นเบอร์หนึ่งแปดสองครับรายการนี้เลขค้นเบอร์หนึ่งแปดสองอุ้ยฝังหน้าหลวงพ่อด้วย เฮ้ยเป็นหนึ่งพี่ผิดผิดกล่องเฮ้ยฝังหน้าหลวงปู่ด้วยครับนะฝังเม็ดยาด้วยรายการนี้เจ็ดสิบแปดนะครับโอ้โห ฝังเม็ดยา นะฮะเจ็ดสิบแปดนะครับ เจ็ดสิบแปด อุ้ย เจ็ดสิบแปดนะฮะ รายการนี้เนื้ออะไรพี่ ทำไมมีลูกปู่ด้วย เฮ้ยองค์นี้มีลูกมีเม็ดยาหลวงปู่ด้วยนะครับพี่ เอาเลยครับ รายการนี้เม็ดยาหลวงปู่ด้วยนะครับ <laughs> อ่าเอาดีครับพี่ เลขคนเบอร์หนึ่งแปดสองครับมีเม็ดยาหลวงปู่ด้วยครับ นะฮะรายการนี้ผมขอแล้วกันนะฮะผมขอที่เจ็ดร้อยบาทนะครับ ผมขอที่เจ็ดร้อยบาทครับพี่นะฮะรายการนี้เอาไปครับรายการที่แปดนะครับ รายการที่สิบสามครับโทษทีรายการที่สิบสามนะครับ มาเปิดกันต่อครับพี่ชายรายการที่สิบสี่นะฮะ โอ้โห แต่ละองค์นะครับนะผมบอกเลยว่าพี่วันนี้สวยจริงฮะเป็นพระปิดตารุ่นรวยไม่ยั้งที่สวยอีกหนึ่งรุ่นนะครับนะที่น่าติดตามนะครับพี่โอ้โหรายการนี้เปิดมาเป็นรายการเต็มระบบอีกแล้วครับพี่ รายการนี้เป็นรายการที่หกสิบเจ็ดนะครับนะองค์ที่สิบห้า สิบสี่ในรายการนี้นะครับนะฮะน้องขออนุญาตเปิดดูแป๊บหนึ่งนะครับ รายการนี้ครับเป็นเนื้อเขียวหยกจีวรหลวงปู่ครับ เฮ้ย อ๋อไม่ใช่เนื้อเขียวหยกกำไรเงินคู่พี่แข้งตะกรุดเงินครับโอ้โหรายการนี้เลขโค้ดเบอร์สามสิบสี่ครับ โอ้ยองค์นี้สวยมากนะครับรายการนี้สวยมากครับเนื้อเขียวหยกนะครับรายการนี้เนื้อเขียวหยกนะฮะอ่ากำไรแล้วก็ข้อข้อเท้าด้วยโอ้โห รายการนี้สุดเอียพี่นะรายการนี้น้องต้องขอที่ห้าร้อยบาทนะครับรายการนี้ครับนะ มาลุยกันต่อไปกันต่อพี่ชายรายการถัดไปเป็นรายการที่สิบห้านะครับ รายการที่สิบห้านะครับน้องขออนุญาตเปิดครับโอ้โหพี่ องค์นี้เปิดมาองค์ที่สิบแปดครับแต่ละรายการพี่ดุเดือดจริงๆครับองค์ที่สิบแปดครับเป็นเนื้อพุทธคุณฟ้าเกตนะครับแม่คะนิ้งเทวาแข้งตะกุลเงินโอ้โหพี่แค่ชื่อก็ไพเราะเลยครับรายการนี้แค่ชื่อก็ไพเราะพี่เลขคนเบอร์เจ็ดสี่ครับนะฮะฝังอุดด้วยนะครับแล้วก็นะครับแข้งมีแต่ตรงตะกรุดเงินด้วยนะครับพี่สวยเลย นี่ฮะ ตะกรุดกลางนะครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องนะครับที่ นะครับผมขอที่ห้าร้อยบาทนะครับนะ เนื้อเทวเนื้อนี้เพาะมากครับพี่นะเนื้อพุทธคุณฟ้าเกตแม่คณิ้งเทวาครับพี่นะครับต่อมารายการต่อไปพี่รายการที่สิบหกนะครับ รายการที่สิบหกนะฮะน้องขออนุญาตเปิดนะครับ รายการที่สิบหกน้องขออนุญาตเปิดนะครับ รายการนี้เป็นรายการที่เจ็ดสิบเจ็ดครับโอ้ รายการที่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับแป๊บนึงนะพี่ชาย รายการที่เจ็ดสิบเจ็ดครับเป็นเนื้อน้ำตาลว่านนะครับ รายการนี้ครับนะแข้ง อ่าเดี๋ยวผมดูแป๊บนึงครับ มีทั้งแข้งมีทั้งข้อมือนะครับ รายการนี้โอ้โห กำไลทองกายสิทธิ์คู่แข้งตะกรุด กายสิทธิ์คู่อ๋อรายการนี้นะฮะเลขคนเบอร์หนึ่ง เจ็ดเก้าครับโอ้โห รายการนี้ครับปนะผมขอแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทพอพี่ชายรายการที่สิบหกนะฮะต่อมาเป็นรายการที่สิบเจ็ดครับ รายการที่สิบเจ็ดนะครับโอ้โห สิบเจ็ดองค์นี้เลขโค้ดเบอร์พี่โคตรสวยเลยครับรายการนี้รายการที่แปดสิบเก้า นะครับองค์นี้สวยมากนะครับ รายการนี้เป็นเนื้อขาวมหาเทพพายแสงรุ้งครับ เนื้อขาวมหาเทพพายแสงรุ้งครับ โอ้โหเป็น นี่ฮะ เลขคนเบอร์สี่หกครับพี่โอ้โหนี่สวยจริงนะครับรายการนี้สวยจริงนะองค์นี้ขอสี่ร้อยบาทพี่นะพายแสงรุ้งนะครับต่อมาพี่รายการต่อไปพี่รายการที่สิบแปดครับ รายการที่สิบแปดครับโอ้โห เลขโค้ดเบอร์เจ็ดศูนย์นี่ครับ รายการนี้เลขโค้ดเบอร์เจ็ดศูนย์ครับ นี่ฮะรายการนี้ฮะ ดูรายการแป๊บนะครับพี่พี่ เจ็ดศูนย์เป็นเนื้อกำอ่าเป็นเนื้อผงธูปนะครับ นะฮะฝังอุดด้วยนะครับแล้วก็ นะฝังสะดือแล้วก็กำไลเงินนะครับองค์นี้ขอสี่ร้อยบาทนะครับพี่ชาย เลขโค้ดเบอร์หนึ่งสี่หนึ่งหามเงินหามทองครับนะขอสี่ร้อยบาทนะครับต่อมารายการต่อไปพี่ชายรายการที่สิบเก้านะครับ รายการที่สิบเก้าเปิดออกมาครับ โอ้โหรายการนี้มาครับต่อเนื่องครับรายการนี้เป็นรายการที่เจ็ดสิบหกครับนะฮะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นสวยๆเลยพี่ เจ็ดสิบหกนะเป็นเนื้อกระเบื้องโบสถ์ครับ นี่ฮะรายการนี้จะอุดนะฮะ อ่านี่รายการนี้เลขโค้ดนัมเบอร์หกห้าครับ เป็นรายการพิเศษนะครับรายการนี้จะลุ้นหลายอย่างนะครับรายการนี้สี่ร้อยบาทครับพี่ชายครับต่อมาพี่ชายรายการสุดท้ายครับรายการที่ยี่สิบนะฮะนะฮะวันนี้ก็ฝากพี่ๆเนาะชอบองค์ไหนก็ปิดกันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวลดให้นะครับนะไงก็ต้องฝากติดตามพี่ๆอุดหนุนน้องด้วยเนาะนะครับนะคนเล็กกันน้อยนะครับมาแบ่งกันรายการนี้เปิดมาเป็นรายการที่หกครับเฮ้ย รายการที่หกนะครับเลขโค้ดเบอร์เก้าแปดนะครับ รายการที่หกเลขโค้ดเบอร์เก้าแปดเฮ้ย รายการที่เป็นเนื้อผงดินเผาตะกรุดทองคำครับพี่ เลขโค้ดเบอร์ เก้าแปดโอ้โหตะกรุดทองคำมาอีกแล้วพี่องค์นั้นพันห้าเลยครับองค์ที่แล้วนี่ครับองค์นี้ก็ขอแล้วกันครับนะเป็นเนื้อดินเผาผมขอที่หนึ่งพัน สี่ร้อยบาทนะครับผมลดให้นี่องค์นี้นะขอหนึ่งพันสี่ร้อยนั้นเนื้อดินเผานี่ครับสำหรับวันนี้ครับพี่นะก็มีมาแบ่งปันพี่น้องนะครับประมาณอ่ายี่สิบรายการนะฮะหากชอบถูกใจรายการไหนก็สามารถปิดเข้ามาได้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้น้องไม่มีลุ้นนะพี่นะไม่มีลุ้นนะครับไปขอแบ่งมาเพราะพระออกไปนะฮะพักแล้วแล้วก็โอ้โหนะฮะความสวยนะฮะเอามาแบ่งปันพี่น้องกันนะครับนี่ฮะลองเลือกดูพี่นะถ้าหากชอบถูกใจกันไหนก็ติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับในวันนี้ก็ฝากขอบคุณนะพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับ